วายเอวายวายวายเอ
อ่ะคลิปนี้คือลองทำนะ ไม่ได้จะมาสอนใครนะ <laughs> ได้อยู่ข้างบนน่ะ
เฮ้ยนี่ดิ
นี่
นี่
ถ้ามันสุกสักหนึ่งส่วนสามแบบพอดีกินน่ะ
นี่
ก็โอเค ก็ถือว่าสำเร็จอยู่แต่ว่ากลัวว่ามันจะแบบดิบไปเลยอ่ะ
ซิม คือข้าวจี่พี่
ข้างบนดิบข้างล่างแบบไม่สุกอะไรเงี้ย ข้าวเจีย
อืมนี่นี่นี่
ไหนลองชิมหน่อย
อันนี้พี่ค่อยอร่อย
อ่ะดูสภาพข้าวก่อน น่าจะสุกอยู่มันใสอยู่ ถ้าข้าวเหนียวไม่สุกมันจะ
บหวานเลย
อืม
บหวานเลยหนึ่งเขาซื้อ
เออ เป็นสำหรับสูตรสำหรับคนผู้ป่วยเบาหวาน <laughs>
ตัวนี้เลย
อันนี้บ้างบ้างแรกใช่ไหม
เอาคือมั้ง ตัวนี้เป็นตัวบลอดเบื้องข้างใน
ไอ้นี่บิดบิดบิดมีด
เฮ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
อื้อหือ
เฮ้ย บ่ได้
ได้ ถ้าสุกอ่ะ สุกอยู่
อืม
เออ โอเค อ่ะ ชิมดิ
อืมตัวอะไร
<laughs> ดินดินหิน <laughs> เอา
ร้อน
อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับ การทดลองทำข้าวหลามครั้งแรกของของโต้ไหม
ใช่
เออ ของเราด้วยนะครับ <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ อืม อย่างที่บอกเอาไว้ตอนต้นแหละว่าให้ระวังการสุกก่อน การไหม้ก่อนสุก เออ นะฮะ เพราะว่าไฟมันแรงแบบไฟไหม้ฟางอะ่ะ <laughs> โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับ ใช่กดแชร์ แค่ subscribe subscribe นะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ ฮัลโหล ลืมได้สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสและออโต้นะครับ ทางช่องพ่อครัวหัวใจและพ่อ และร้อยแปดแชร์ เออ วันนี้จะมาทำข้าวหลามครับผมยี่ ข้าวหลามหนองย่าช้างเขามีแต่ข้าวหลามหนองมนนะข้าวหลามหนองบ้านนานี่แหละนะบ้านห้วยจันแดงนะครับอ่ะ
น้องแดง
วิธีการทำก็เหมือนจะง่าย แต่ไม่รู้จะง่ายหรือเปล่ามันจะยากตรงที่จะทำให้สุกดีๆได้ยังไงนี่แหละนะครับอ่ะวิธีการทำก็แช่ข้าวเหนียวเอาไว้ก่อนเนาะแล้วก็เตรียมเครื่องปรุงนะครับ จะมี
น้ำตาล
น้ำตาลและเกลือ ใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วก็กะทินะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เราจะมาผสม เอ่อ พวกนี้ให้มันเข้ากันก่อนที่จะเอาลงไปคลุกเคล้ากับ อันนี้แล้วแต่สูตรนะ แล้วแต่คนนะ อืม เมื่อสักครู่เราคุยกันแล้วว่า เอ้ย จะ อ่า กรอกข้าวเหนียวที่แช่แล้วเนี่ย เข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ก่อน แล้วค่อยเทพวกนี้ตามไหม ซึ่งเรามองว่ามันไม่น่าจะใช่ เพราะว่าเดี๋ยวพวกนี้มันจะรสชาติมันจะไปไม่ทั่วถึงอะไรแบบนี้นะฮะ ก็เลยจะทำทั้งสองอย่างเลยคือ เอ่อ เอาเครื่องปรุงต่างๆเนาะคลุกเคล้าให้เข้ากับข้าวเหนียวที่แช่ได้ที่แล้วหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็กรอกข้าวเหนียวพวกนี้ใส่ในกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็ แล้วก็เอากะทิท็อปเข้าไปอีกทีหนึ่งก่อนที่จะนำไปเผานะ โอเค อ่ะ
โอเค เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย แล้วก็การก่อนหน้านี้เราไปเตรียมที่เผาเอาไว้แล้วนะครับ
เอาเกลือก่อน เกลือใส่แบบเค็มไหมพี่เอาพี่พี่พี่กินเค็มไหม
ไม่ไม่ใส่แบบตัดตัดหวานนิดนิดเดียวอ่ะ เออ พอพอพอ
เนี่ยหวานเนี่ยจึงใส่เยอะ
เข้ามาทำไมเทศบาลตำบลศรีวิเชียรไม่รู้หรอว่านี่ซอยตัน
พอเหรอ
อืม ไม่รู้ <laughs> อันนี้เราแต่ชอบนะ มันไม่มีสูตรแบบตายตัวนะครับ
เดี๋ยวขอใส่เกลืออีกนิดเดียว
อืม แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็ควรมีไอ้นี่ด้วยนะ ถั่วดำ แต่แต่ถ้าเล่นกับพวกถั่วนี่ก็อารมณ์เดียวกับข้าวเหนียวเลย ข้าวสารเหนียวอ่ะต้องแช่ก่อน ถ้าเอาใส่ไปเลยไม่สุก ไม่นิ่มไม่อร่อย
เดี๋ยวมันก็จะมีคนมาไม่ว่าทำผิดทำหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาเทน้ำค่ะ
เออ เออ
ตรงไหนตรงนี้ได้ไหม
อืม
อืมอืมอืม
อันนี้คือทำลองเฉยๆนะ เพราะว่าทำแค่กระบอกเดียว นี่ commentator ของเรามารอชิม <laughs> เชฟป้อม
เชฟปรับ
<coughs>
แล้วใส่เลยนะ
อืม จริงๆเราต้องคนละลายน้ำตาลกับเกลือให้มันเข้ากันในถ้วย โดยการใช้กะทิก่อน
กะทิ
เราทำแบบง่ายนะครับ ง่ายแบบง่ายที่สุดเลยอะ <laughs> เอาเทใส่
โอเค แล้วก็กรอกใส่นี้
ไม่ไม่ยังใส่อันนี้ก่อนใส่อันนี้เข้าไปในนั้นด้วย
หมดเลยเหรอ
ไม่สักหนึ่งส่วนสามของกล่องอะ แบ่งกล่องออกเป็นสามส่วนแล้วก็ใส่เข้าไปหนึ่งส่วน
นี่
ฉีกเลย
อุ๊ย เล็บ เดี๋ยว ว่ากาวกาปากกัด
อืม
จริงเลยวะ
เหมือนฉีกกล่องนมอ่ะมานี่มานี่มานี่
เดี๋ยว
อันนั้นก็กิ่งไอ้กรรไกรตัดกิ่งไม้เดี๋ยวก็ว่าไม่สะอาดอะไรอีก
สะอาด โอเคทำนี่ ไม่มีที่ตวง เพราะว่า เพิ่งแบบเริ่มทำไง พอแล้ว
ถ้าถ้าจะให้มันแบบให้มันสุกชัวร์ๆนะมันมีวิธีก็คือเอาข้าวเหนียวเนี่ยไปมูนก่อน ก็คือเอาไปผัดในกระทะอะไรเงี้ยแล้วค่อยเอามากรอกใส่ แต่ว่าอันนี้ก็
เอาเลยละ ใส่กระบอกเลยนะ
ใช่ใช่
ก็กระบอกสูบป่า ดอก กระบอกนี่ละ
พี่ว่าเหลือเนี่ย
เหลือ
ไม่เอามาอีกหน่อยกระบอกไม้ไผ่
เอามาอีกโคตรใหญ่เลย
ทำสักสองอันแบ่งกันคนละบ้านเอ้ยบ้านละกระบอก
บ้านละกระบอก อ่ะอันนี้
ตอกหน่อย
ฮะ
กระทุ้งกระทุ้ง อืม
ถ้า เอามาสองกระบอก ยังไงอ่ะไม่คิดกัน เอามาสองกระบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ามันเหลือไหมแต่พี่ว่าน่าจะเหลือแหละถ้าเหลือก็ระหว่างที่เผาอันนี้ก็ไปเอามากรอบทำอีก
เหลือ ตอนเราเผาแล้วก็ถ่ายคลิปรอไหม
ตอนเผาเหรอถ่ายทำแลบ อืม มันน่าจะใช้เวลานานอยู่นะตอนเผา กระบอกใหญ่ก็ดีนะ เอาช้อนแบบยัดลงไปได้เลยไม่หก
ใช่ เหลือ
อ่ะเดี๋ยวตัดภาพไปอีกทีตอนเผาเลยนะ อ่ะก่อนที่เราจะนำเตยหอมมาปิดทำเป็นจุกทำเป็นฝาปิดนะครับเราก็จะ ใส่กะทิลงไปอีกรอบหนึ่ง
หอม
ประมาณนี้ <laughs> อ่ะ แล้วก็เอาใบเตยหอมมาทำเป็นจุกปิด อัดเข้าไป น่าจะไม่ต้องแน่นมากหรอกมั้ง เดี๋ยวมันระเบิดหรือยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> มันต้องแบบระบาย ระบายความร้อน ระบายไอน้ำออกมาได้นิดหน่อย
ก็ใส่อีก
อ่า นี่คือเตาเผาของเรานะครับ วิธีการทำก็คือเอาไม้รูปตัว วาย ไม้แบบง่ามยางสติกอะ <laughs> มาเป็นคานเพื่อวางอันนี้ อันนี้มี มีแต่ มีแต่ใบทั้งนั้นเลย มันต้องมีฟืนด้วย ไม่งั้นมันจะไหม้ก่อนสุก อย่างที่บอกตอนต้นแหละว่าวิธีการเตรียมอะไม่ยาก มันจะมายากตอนเผานี่แหละ โอ้ ร้อน <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนเสร็จเลยแล้วกัน ว่าจะหมู่หรือจ่า <laughs> เอาท่อนใหญ่ๆอ่ะ ตัวลากมาใส่เลย ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ดูสภาพ <laughs> ไม่ได้กิน ไม่ได้กินหรอก <laughs> ดูเป็นถ่านไปเลยจ้า
อ้อ
<laughs> อยากทำดีนัก อ่ะ ออกมาดู ออกมาเลย
ออกมาเลย
ไม่สุกก็ไม่ไหวแล้วแหละ เอาไว้ต่อไม่ไหวแล้ว
ไม่สุกก็เปลือง
ไป
<laughs> อันนี้บั้งแรกที่เราเผานะฮะ
ดูเกือบสุกแล้ว
เออ ข้างบนก็คงสุกพอดี แต่โต้ดูข้างล่างเห็นใช่ไหม <laughs>
อันบุญ
อันนี้ด้วย
อันบุญยังเอาออกมาสิบ่ฮักบ่
เออ อันนั้น อันนั้นเอา อันนั้นเอามาทำ ทำเพิ่ม เพราะว่าข้าวมันเหลือ
กลัวไม่อิ่มบ่
ข้าวมันเหลือไง เสียดาย
กินไม่ได้
<laughs>
เสียดายเด้
เฮ้ย
มือนี้โอ้โหจะลองมาผ่าดูไหมครับ
พาที่หลังเขาไม่พาได้
ดูครับ ข้าวไหม้หมดเลย
เสียดายข้าว เสียดายกะทิ
เย่เย่ว้าวว้าวห้องทดลองลงกา
<laughs> อ่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นใช่ไหม
ไม่รู้
แล้วค่อยผ่าอีกที
วาเอวาเอวาวาเอ
อ่ะ คลิปนี้คือลองทำนะ ไม่ได้จะมาสอนใครนะ <laughs> ได้อยู่ข้างบนน่ะ
เฮ้ยนี่ดิ
นี่
นี่
ถ้ามันสุกสักหนึ่งส่วนสามแบบพอดีกินน่ะ
นี่นี่นี่
ก็โอเค ก็ถือว่าสำเร็จอยู่แต่ว่ากลัวว่ามันจะแบบดิบไปเลยอ่ะ
ซิม คือข้าวจี่พี่
ข้างบนดิบข้างล่างแบบไม่สุกอะไรเงี้ยข้าวจี่อ่ะ
อืมอันนี้นี่นี่มึง
ไหน ตอนชิมหน่อย
ตอนนี้พี่ค่อยอร่อย
อ่ะดูสภาพข้าวก่อน น่าจะสุกอยู่มันใสอยู่ ถ้าข้าวเหนียวไม่สุกมันจะ
บหวานเลย
อืม
บหวานเลยหนึ่งเขาซื้อ
เออ เป็นสำหรับสูตรสำหรับคนผู้ป่วยเบาหวาน <laughs>
ตัวนี้ดิ
อันนี้บ้างบ้างแรกใช่ไหม
เอาขึ้นมา ตัวนี้เป็นตัวบลอดเบื้องข้างใน
<laughs> ไอ้นี่บิดบิดบิดมีด
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
อื้อหือ
เฮ้ย บ่ได้
ได้ ถ้าสุกอ่ะ สุกอยู่
นี่
เออ โอเค อ่ะ ชิมดิ
อืมเพื่อนเอากินมึง
<laughs> ดินดินหิน เอา
ร้อน
อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับ การทดลองทำข้าวหลามครั้งแรกของของโต้ไหม เออ ของเราด้วยนะครับ <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ อืม อย่างที่บอกเอาไว้ตอนต้นแหละว่าให้ระวังการสุกก่อน การไหม้ก่อนสุก เออ นะฮะ เพราะว่าไฟมันแรงแบบไฟไหม้ฟางอะ่ะ <laughs> โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับ ใช่กดแชร์ แค่ subscribe subscribe นะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ